กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับผม วันนี้เรามีทริคดีๆนะฮะ เคล็ดลับดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่เล่นเกม FIFA Online 4 ครับ ที่มันกำลังกระตุกอยู่ในขณะนี้นะฮะ เอาละฮะ วิธีการแก้ไขนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ไปที่ปุ่ม Start ครับผม ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็มาที่ระบบครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ มาที่การตั้งค่ากราฟิกครับ กดมาตรงนี้ครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะปิดอยู่นะฮะ Windows 10 มันจะปิดอยู่ครับ การจัดกำหนดการ CPU แบบเร่งฮาร์ดแวร์นะครับผม เราก็เปิดมันซะนะฮะ เปิดมันเสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้ต่อครับ พอหลังจากเปิดตรงนี้เครื่องมันจะให้รีสตาร์ทนะครับ แต่ว่าเรามาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ กดมาที่เรียกดูนะฮะ กดเรียกดูนะครับผม แล้วก็ไปที่ไฟล์ครับ ที่เราติดตั้ง Garena ไว้นะฮะ วิธีการคือยังไงครับ ไปที่ไดซีครับผม ไดซี Program Files ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มาที่ Garena ครับ Garena แล้วก็มาที่ตัวนี้ฮะ โฟลเดอร์นี้นะครับ 32836 นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เราก็จะเจอไฟล์ของ FIFA Online 4 ครับ ให้เราเลือกตัวนี้ครับ FIFA 4 ZF นะครับ กดแล้วก็เพิ่มเข้ามาครับ กดตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ พอเพิ่มเข้ามาเสร็จครับ ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ตัวเลือกครับผม แล้วก็มาเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะ ให้การ์ดจอทำงานโดยเต็มประสิทธิภาพแล้วกดบันทึกไปนั่นเองนะครับผม นี่คือขั้นตอนแรกนะฮะ ในการทำการแก้ไขฟีฟ่าที่มันกระตุกอยู่ตอนนี้นะฮะผม โอเคครับ อันดับต่อไปครับผม อันดับต่อไปนะฮะ เราเข้าเกมกันเลยครับผม เอาละฮะ หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ตอนนี้การตั้งค่าภาพนะครับ ก็เป็นหน้าจอที่ 1 เต็มหน้าจอนะครับ 1080p นะฮะ 16:9 นะครับ กราฟิกสูงนะครับ แล้วก็ความสว่างอันนี้ก็ 4 นะฮะ 60 เฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็ frame rate 60 ครับ อันนี้คือจัดเต็มเลยนะฮะ อันนี้คือ กราฟิกจัดเต็มเลยนะครับ ต่อมาฮะ ให้เราพับหน้าจอครับผม โดยการกด Alternate Enter ครับ แล้วก็พับหน้าจอเกมลงไปครับ แล้วมาคลิกขวาที่บาร์ข้างล่างครับ มาที่ตัวจัดการงานครับผม เอาละฮะ มาที่รายละเอียดนะฮะ หรือ detail นะครับ กดเข้ามาครับ มาดูที่ตัว FIFA Online 4 ตัวนี้ครับ ZF นะครับผม คลิกขวาครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าลำดับความสำคัญครับ ให้เราตั้งค่าสูงหรือ real time ครับ 2 อันนี้นะครับ สูงหรือ real time นะครับผม โอเคนะฮะ นี่คือ 2 ขั้นตอนนะครับ ในการทำให้เกม FIFA Online 4 ไหลลื่นขึ้นมานั่นเองครับ โอเคครับ เรามาดู gameplay กันบ้างครับ ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม เอาเรามาดูภาพในเกมครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ผมสาธิต เกรียงกุลครับ พร้อมด้วยคุณอดิศรพึ่งยานะครับ เราจะไปชมเกมที่สำคัญของลีกเอิงฝรั่งเศสครับ
นี่นะฮะไหลลื่นครับ แต่ที่มัน
ทุกท่านตั้งใจรับแรงเชียร์
บางครั้งถ้ามันไม่ลื่นอาจจะเป็นเพราะโปรแกรมที่มันอัดหน้าจอนะครับมันอาจจะแสดงผลไม่ดีนะครับผม แต่ที่ผมเล่นอยู่ลื่นครับ
อเล็กซ์ เตเยส
ก่อนหน้านี้เล่นไม่ได้เลยครับ หาวิธีแก้มาหลายอย่างแล้วครับ
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
โขกออกไป
พยายามอย่างดีที่สุดแล้วครับมันน่าจะเป็นประตูเหลือเกินครับแต่บอลมันข้ามคานไปไม่น่าเชื่อ
โรนัลโด โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะ มีประโยชน์ต่อผู้เล่น FIFA Online 4 นะครับผม
เนย์มาร์
ถ้าเกิดมีอะไรดีๆ จะเก็บมาฝากกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับผม